สวัสดีครับ อยู่เกม Dragon Ball Z ของเครื่องเกมบอยครับ Dragon Ball Z ภาคแรก วันนี้เราจะมาใช้ท่า combination ที่มีทั้งหมดในเกมนี้กันนะครับ โดยเงื่อนไขนะมันจะต้องมีการ ฝึกท่าจนให้มีท่าเลเวลต่างๆเพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มีพลังจิตที่ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค มาลอง test กัน เทนชินฮังนะครับ โอ้ไซเบอร์แมนชนะคุริลินด้วย โอเค เราเจอเทนชินฮัง ท่าแรกจะเป็น combo ปกติ อันนี้หลายๆคนรู้อยู่แล้วฮะหมัด เป็น combo หมัดนะครับ หลังจาก combo หมัดเสร็จปุ๊บผมจะชาร์จแค่ไอ้หนึ่งครั้งแล้วตามด้วยพลังคลื่นเต่าสองครั้งเลยเลยกัน ครั้งเดียวพอ ตามด้วยพลังคลื่นเต่าแล้ว พุ่งไปเตะครับ หลบได้ไม่เป็นไร โอ้เต็มดอกติดขี้ซะด้วย ไม่เป็นไรครับเราเอาคืนด้วยท่าเดิมฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ไม่โดนนะฮะ สองที่เลยแล้วกันกันเหนียวครับเผื่อไม่โดนอีกเราจะลำบาก เรียบร้อย 1,100 ต่อไปจะเป็นท่าหมัดมือเขาเรียกว่าอะไร หมัดเท้าต่อเนื่องนะครับ ใช้2ครั้งติดแล้วกันนะเพราะว่าผมกลัวจะไม่โดน โอ้กดผิดครับขอโทษทีครับ ครั้งเดียวพอ โอเคโดน 1,300 ต่อไปไม่ใช่ละผมเลือกผิดโทษทีโทษที โอเคเป็นว่าโดนนะครับแล้วต่อไปเราใช้บอลเกงกิเลเวล1บอลเกงกิมี2เลเวลนะฮะแต่ถ้าโดน 1,900 นี่น่าจะตายตั้งแต่เลเวลแรกแล้วมั้ง บอลเกงกิเลเวล1ครับ ตาย 4,088 ตายเลย งั้นเล่นอีกตัวหนึ่งครับเอาบอลเกงกิเลเวล2ลาดิกันนปะนปะชนะครับพิกโลเบจิต้าเบจิต้าชนะครับเราเจอไซไบแมน ถ้างั้นไซไบแมนก็ต้องเจอบอลเกงกิเลเวล2แล้วนะ อ่ะบอลเก้งกิเลเวล2ครับ โดนไหม ไม่โดน มันเป็น random แบบ แย่เหมือนกันนะ เฉียดๆหน่อยก็ไม่ได้นะ มีทุกท่ายกเว้นหมัดไคโอนะครับ เพราะผมไม่ได้ฝึกหมัดไคโอมา หมัดไคโอเนี่ยมันไม่ต้องกด combination ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ โอ้โอพลาด อันนี้ใช้เล่นนะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้ว แยกล่างนี้ทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่ค่อยโดนนะครับ หมัดไคโอเลเวล2เอ้ยไม่ใช่บอลเก้งกิเลเวล2ฮะ ไม่น่าใช้ได้แล้วแค่ไม่พอบัดซบ ลืม ว่ามันใช้เยอะกว่าเลเวล1 อัตราหลบหลีกเราสูงขึ้นเห็นไหมศัตรูโจมตีเราไม่โดนเลยเรากดบล็อกอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ โอเคครับผมมาหมัด KO เลเวล1กันนะไอเลเวล2เอ้ยไม่ใช่หมัด KO บอลเก้งขี่ครับโทษที บอลเก้งกี่เลเวล2โถเอ้ยมันจะโดนตอนไหนเนี่ย หมัดตะวันจะทำให้อัตราหลบหลีกศัตรูลดลงครับนี่ขนาดลดลงแล้วนะก็ยังไม่โดน บอลเก้งกิเลเวล2ครับ 5,236 ถ้าติดขี้คงทีเดียวล่วงไปเลย เอาแค่เลเวล1ไปก็พอละ เรียบร้อย 3,400 ตุย